ใช่เธอไหม นักร้องสาวเคลียร์ด่วนหลังถูกโยงเล่นของแต่ไม่แก้จนชีวิตพัง ทำเอาชาวเน็ตตามเผือกไม่หยุดกับประเด็นที่นักข่าวชื่อดังเต๋าทีวีพูออกมาโพสต์ว่า ขอเยอะขอทุกอย่างแต่ไม่เคยแก้ของ คนเล่นของ ของเลยเล่นกลับ นางเอกนักร้องดังเล่นแต่ของไม่ยอมแก้ ณ วันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยา งานนี้มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตหลายคนโยงไปที่ชื่อของนักร้องสาวเสียงดีธัญญ่าอาร์สยามด้านเจ้าตัวไม่นิ่งนอนใจออกมาชี้แจงผ่าน ติ๊กต็อก ว่า มีคอมเมนต์โยงมาว่าที่ธัญญาเยอะมาก ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้ชีวิตโอเคมาก แฮชแท็ก ธัญญาอาร์สยาม เห็นคลิปหนึ่งที่เขาออกมาพูดมีหลายๆเพจ หลาย ติ๊กต็อก ด้วยที่ออกมาพูดถึงประเด็นที่มีอักษรย่อออกมาว่านางเอกนักร้องดังเล่นของแล้วไม่ไปแก้ แล้วของเข้าตัวอะไรสักอย่าง ซึ่งพอไปอ่านในคอมเมนต์แล้วอักษรย่อมันมาตกอยู่ที่หนู แล้วคนก็บอกว่าหนูอ่ะเคยโดนของหรือเปล่า มีโยงมาที่หนูเยอะมากนะคะ แล้วมันมีต่อท้ายด้วยว่าตอนนี้ชีวิตคือพังมาก ก็ถามว่าถ้าเรื่องเคยโดนของไหมหนูเคยโดนของนะคะ เมื่อประมาณหกปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ปรักปรำว่าใครเป็นคนทำ แล้วก็เคยไปเล่าในรายการ The Ghost Radio อันนี้ก็ไปหาฟังกันเอง อาการอะไรยังไงนะคะ แต่ในส่วนของที่เคยไปทำของใส่ใครไหม หรือตัวเองเคยเล่นของไหม ไม่เคยนะคะทุกคน แต่ยอมรับว่าเป็นนักร้องสายมูจริงๆ มูแบบว่าต้องทำบุญบ่อยๆ ไปวัดบ่อย หรืออาจจะมีลงนะหน้าทองบ้าง ก็เหมือนกับคนที่ชอบทำบุญแล้วก็สายมูปกติ แต่ว่าไม่เคยไปทำของใส่ใครแน่นอน แล้วตอนนี้ชีวิตคือดีมากนะคะ แล้วก็กำลังค้าขายรุ่งเรือง ธุรกิจการงานคือดีมาก เพราะฉะนั้นอักษรย่อที่มาลงที่ธัญญาไม่ใช่นะคะทุกคน